แปดสิบห้า เฉลิมพระชนมงคลสมัย ทุกดวงใจไทยน้อมจิต อธิษฐาน พระไตรรัตน์พิพัฒน์พล ดลบันดาล ปิ่นภูบาล ทรงพระเจริญ นิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก บริษัท Splash Interactive จำกัด และบริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชนสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท Splash Interactive จำกัด บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ พบกันในทุกสัปดาห์กับมหานครแห่งเทคโนโลยีที่นี่คือ Cyber City เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของปีในปี สองพันสิบสอง แล้วนะครับ ปีสำคัญแห่งการเปลี่ยนผ่านของไทยทั้งในด้านโทรคมนาคม และการก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลในระบบการออกอากาศ รวมไปถึงนวัตกรรมแท็บเล็ตแบบไฮบริดที่ตอบสนองรูปแบบชีวิตของเราให้มากขึ้นได้ มาดูที่สาระในรายการวันนี้กันก่อนดีกว่าครับมาที่มหกรรมการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่ Set in the City ที่เรานำภาพบรรยากาศมาฝากกันความยิ่งใหญ่การแข่งขัน Isuzu Thai Fight ประมวลภาพให้สะใจกันอย่างแน่นอนวันนี้เริ่มกันที่สารคดีพิเศษที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแสดงพระอัจฉริยภาพทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ในสารคดีชุดตามรอยคอมพิวเตอร์ส่วนพระองค์เครื่องแรก
ในวันนี้นะครับมีเนื้อหาที่พิเศษอย่างยิ่งครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนพระองค์ครับ ซึ่งก็มีหลาย ๆ แง่มุมด้วยกันที่หลายคนผมเชื่อว่ายังไม่เคยทราบจากที่ไหนมาก่อน ลองติดตามดูครับ เป็นที่ทราบกันดีครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงศึกษาอย่างลึกซึ้ง ในการค้นคว้าวิจัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ไอ ที ตลอดมา และก็ได้ใช้ ไอ ที ประยุกต์เข้ากับพระราชกรณียกิจในหลาย ๆ ด้านด้วยกัน หากย้อนดูตามข้อมูลที่ปรากฏนะครับ จะพบว่าหม่อมหลวงอัศนีปราโมทคือผู้ซื้อคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นขึ้นทูลเกล้าถวาย ซึ่งหากนับอายุโดยคร่าวของ Macintosh Plus แล้ว จะพบว่าคอมพิวเตอร์ทรงเกียรติเครื่องนี้มีอายุนับจากการเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง ยี่สิบหก ปีเลยทีเดียว สำหรับ Macintosh Plus นั้นไม่ใช่ Macintosh เครื่องแรกของ Apple ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะทาง Apple เนี่ยก็ได้วางจำหน่าย Macintosh หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค และ ห้าร้อยสิบสอง เค ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ แต่ Macintosh Plus ในยุคนั้นนะครับถูกมองว่าเป็นผู้พลิกวงการสิ่งพิมพ์และออกแบบโดยราคาจำหน่ายที่สูงมากในขณะนั้นซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไม่ค่อยแพร่หลายในกลุ่มผู้ใช้ทั่วไปในช่วงนั้นบริษัทสาริยา โอ เอ จำกัดเป็นผู้นำเข้า Macintosh Plus และเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าแบรนด์ Apple รายแรกในประเทศไทยไม่ใช่ iStudio อย่างทุกวันนี้ คอมพิวเตอร์ส่วนพระองค์ในเวลาต่อมานะครับก็จะเป็น ไอ บี เอ็ม พี ซี Compatible ครับรวมไปถึงอีกหลายๆรุ่นที่พัฒนาขึ้นตามสมัย และยังมีรายงานด้วยนะครับว่าพระองค์ทรงสนพระทัยในเทคนิคการทำงานของคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมากครับ บางครั้งจึงทรงเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ออกดูระบบต่างๆภายในด้วยพระองค์เองรวมถึงทรงแก้ไขซอฟต์แวร์ในเครื่องให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ด้วยครับทรงใช้คอมพิวเตอร์เรียบเรียงประสานเสียงเพลงและพิมพ์โน้ตเพลงสำหรับเครื่องดนตรีแต่ละชนิดตั้งแต่นั้นมาพระองค์จึงไม่ทรงเสียเวลาในเรื่องนี้มากอีกแล้วครับเพราะพระองค์ทรงเห็นประโยชน์ของการเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์และการนำมาใช้อย่างสะดวกในทันทีพระองค์ยังทรงใช้คอมพิวเตอร์ในการประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นอีกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นอักษรจิตรลดาอักษรภูพิงหรืออักษรทักษิณโดยทรงนำไปใช้ในงานส่วนพระองค์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นต้นมาครับ ผลงานทางคอมพิวเตอร์ที่ประสบนิกรได้มีโอกาสชื่นชมมากว่า สิบ ปีก็คือการ์ดอวยพรปีใหม่หรือสคสที่พระราชทานแก่ข้าราชการและประชาชนทั่วประเทศครับโดยพระองค์ทรงประดิษฐ์หรือที่ทรงเรียกว่าปรุงด้วยตัวอักษรแบบที่ทรงประดิษฐ์ด้วยพระองค์เองในคอมพิวเตอร์พระราชทานพรปีใหม่แก่ปวงชนชาวไทยหรือแม้แต่ในงานส่วนพระองค์เกี่ยวกับพระราชนิพนธ์หนังสืออย่างเช่นนายอินทร์ผู้ปิดทองหลังพระติโตและพระมหาชนก พระองค์ก็ทรงใช้คอมพิวเตอร์ในการนิพนธ์ทั้งสิ้น เห็นได้ชัดว่าพระราชกรณียกิจต่างๆล้วนแต่ทรงใช้คอมพิวเตอร์เพราะทรงเข้าพระทัยดีว่าคอมพิวเตอร์นั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้กว้างขวางมากเพียงใดนั่นเอง มีเหตุผลอย่างชัดเจนที่จะกล่าวได้ว่าในด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ได้ทรงเห็นความสำคัญและประโยชน์ของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมากทรงสนับสนุนการค้นคว้าในทางวิทยาการคอมพิวเตอร์การคิดค้นสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อประมวลผลข้อมูลต่างๆด้วยพระองค์เองทรงประดิษฐ์รูปแบบอักษรไทยที่มีลักษณะงดงามทรงใช้คอมพิวเตอร์บันทึกพระราชกรณียกิจต่างๆและทรงตั้งเครือข่ายคอมพิวเตอร์เพื่อสนับสนุนพระราชกรณียกิจของพระองค์เองด้วย พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ได้นำคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในหลายๆส่วนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันก็เรียกว่าสร้างความปลื้มปิติยินดีให้กับพสกนิกรชาวไทยครับที่มีพ่อหลวงซึ่งทรงพระอัจฉริยภาพยิ่งครับ
ต่อเนื่องมาที่โครงการดีๆสำหรับกิจกรรมวันพ่อในปีนี้ครับ กับโครงการทำดีให้พ่อดู ตอนรวมพลังความดีเพื่อพ่อ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จะถึงนี้ ภายในกิจกรรมที่จัดขึ้น เก้า กิจกรรม เก้า ความดี ได้ยึดหลักทศพิธราชธรรมของพระราชา ซึ่งที่ปวงชนสามารถน้อมนำมาเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งได้ร่วมกับมูลนิธิสถาบันการกุศล รวมไปถึงกลุ่มศิลปิน มาทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อถวายเป็นราชกุศลแด่พ่อหลวงของแผ่นดิน โดยมีทางกลุ่มผู้บริหารของบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการในครั้งนี้
ทางบริษัท True Corporation จำกัดเนี่ยได้มีโครงการทำดีให้พ่อดูตอนรวมพลังทำความดีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ เจ็ด แล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะน้อมนำเอาทศพิธราชธรรมนะคะ เป็นแนวคิดประกอบกับจัดทำกิจกรรม เก้า กิจกรรม ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ พลังการรวมพลังทำความดี เพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราปลื้มปิติในวันที่ ห้า ธันวาคมที่จะมาถึงนี้นะคะ กับ เก้า กิจกรรมดีๆ ที่ทุกคนสามารถมาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ วิล ดู ฟอร์ คิง ดอท คอม ค่ะ
ทางรายการ Cyber City ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง เป็นสื่อกลางในการเชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรมผ่านช่องทางการสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ วิล ดู ฟอร์ คิง ดอท คอม คลิกไปที่สนใจร่วมทำดี รวมถึงการลงนามถวายพระพรออนไลน์ และยังสามารถติดตามรายละเอียดโครงการโดยคลิก Like Facebook Fanpage I will do for King ได้เช่นกันนะครับ ไปร่วมทำความดีเพื่อพ่อหลวงกันนะครับ เอ เจ ดี วี ดี และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ช่วงหน้าไปกันที่ข่าวสาร ไอ ที ที่น่าสนใจจากรอบโลก และ Set in the City ใน Cyber City สักครู่เดียวครับ